ไปกิน pizza, มิตรตายอีกโม้สไดตายแล้วมาตายนี่ไม่ไงเพิ่งเอาไปอุ่นหายอ่อนเนาะสั้งมาจากขีนาอุ่นเวบอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเจ้านี่จักบอข้องแสบอย่าเ้าอย่าเ้าเสนอเคยกินของิอาบอสัอ้นกระสื <laughs> อมั <laughs> อ้งสั้นไปกินของสั้นเด้อจ้ ใช่านนั่นใช่ป่ะเคยกินนักเถื่อจ้ะเคยกินนักเถื่อขอบใจไม่นานเ้เคยจ้ะใช่แต่สั้นเลยแต่สั้นเคยกินนักเถื่อสามสามสามมีใช่ไปสิบสามมือขอบใจไม่นานเลยจ้ขอบใจไม่นานก่อนเออขอบใจก่อน

แช่บนฉนากใช่ปเบ้ออะไรบ่พ่อตอนเดียวทีเดียวป้าไปให้น้องกับแม่ฉนักแช่บ่เออเข่ใแช่บ่แช่กินแล้วกินแล้วผมใหพี่กินแล้วแล้วคือพี่จ๋ามากินพี่น้อง ไลน์มาคุนสารสบายดี